นะครับใครอยากเข้าห้อง วี ไอ พี ก็บูชาเหรียญแล้วก็ได้เข้าห้องนะครับผม ถูกค่ะสองเจ็ดสี่เจ็ดโอ้โหสุดยอดนะตัดผมใหม่คือหล่อแท้สวัสดีพี่ลุงครับขอโทษไม่ค่อยได้อ่านข้อความนะครับใครถูกก็กดแชร์ให้ด้วยเด้อนะครับอ่ะเราไปดูหวย อ่ะสำหรับคนถามเนื้อลุงเดี๋ยวดูเนื้อลุงก่อนนี่เนื้อลุงนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้เนื้อเงินแท้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยเนื้อลุงจะสวยเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคฝันก็คือฝันอ่ะพิมพ์เลขรถสี่ศูนย์แปดแปดมาครับสี่ศูนย์แปดแปด ทำไม่เป็นบอกลูกบอกหลานทำให้เลยกดติดตามเพจไว้คุณจะไม่พลาดการแจ้งเตือน อาจารย์ได้รัฐบาลมาแปดสี่ศูนย์กับศูนย์แปดสี่ซื้อมาแล้วค่ะพี่จะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยผมพูดตามตรงอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าหวยเป็นแค่แนวทางไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับ ทุกอย่างก็ให้เป็นแค่แนวทางนะครับสวัสดีคนดู สามพันสามร้อย ท่านนะครับโอ้โหวันนี้คนดูเยอะเออวันนี้คนดูเยอะปกติเราไลฟ์สดนะครับคนดูแปดเก้าร้อย หนึ่งหนึ่งพันแปดพันห้าแต่ตอนนี้คนดู สามพันสามร้อย สุดยอดอาจาย์น๊อตตี้ให้หวยเข้าทุกวันฮานอยจริงไหมกดติดตามเพจไว้ด้วยกดแชร์ไว้ด้วยเพื่อคนละหมากไว้ในคลิปอ่ะหวยไทยกันเลย เราไปดูหวยไทยกันเลยนะครับไม่พูดเยอะเดี๋ยวจะได้ไปเตะบอลแล้วขอบคุณนะทุกการเข้ามาดูขอบคุณทุกคน ถูกหวยจะบูชาใครถูกหวยค่อยบูชาก็ได้ครับแต่ add ไลน์ไว้ก่อนคลิกเข้าไป add ไลน์ไว้ก่อนครับ โอ้โหกำลังดูเดือดเลยในสนามเหรียญผู้ใหญ่มีแล้วค่ะอ๋อโอ้โหสุดยอดเลยครับ add ไลน์ไว้ก่อนเด้อ อ่ะเราไปดูหวยไทยโอ้โหเตะบอลนัดกูซะเนาะ อ่ะเราไปดูหวยไทยกันครับแคปนะแคปนะ รัฐบาลงวดนี้นะครับอาจาย์น๊อตตี้นะครับประจำวันที่สิบหกตุลาอาจาย์น๊อตตี้ฟันแปดกับสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ฟันแปดกับสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์กดแชร์ให้ด้วยครับกดแชร์ให้ด้วยอย่าเพิ่งออกไปนะกดแชร์ให้ด้วยให้อธิบายก่อนฟันแปดกับสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ใครรูดแปดงวดนี้รวยใครรูดสี่งวดนี้รวยนะครับเม็ดเดียวนะครับแปดสี่สี่แปดครับตัวเจาะครับแปดสี่แปดศูนย์แปดสองแปดแปดตัวเจาะครับแปดสี่แปดศูนย์แปดสองแปดแปด สามตัวครับศูนย์แปดสี่ แปดแปดสี่สองแปดสี่ครับศูนย์แปดสี่แปดแปดสี่สองแปดสี่ครับสวัสดีคนดู สามพันห้าร้อย ท่านเลขรถนะครับสี่ศูนย์แปดแปดครับอ่ะแคปไว้ครับแคปแล้วพิมพ์เลขแปดมาครับดูอาจารย์ตลอดขอบพระคุณครับอาจารย์ไม่ได้มาไลฟ์สดบ่อยนะนานๆมาทีแคปแล้วพิมพ์เลขแปดมาครับกดแชร์ให้ด้วยเด้อใครอยากเข้าห้อง วี พี คลิกลิงก์ด้านล่างด้านล่างเลยรับรองว่า ถูกหวยแล้วได้เข้าห้อง วี พี แน่นอนครับเพราะว่าเราจะได้หวยหุ้นด้วยได้หวยต่างประเทศด้วยนะครับอ่ะแคปแล้วพิมพ์เลขแปดมาครับ สุดยอดเมื่อวานนี้ก็ได้ห้าแปดวันนี้เข้าติดๆเลยนะสองสามวันติดแล้วนะครับใครรักอาจารย์อาจารย์หน้าใสมากค่ะขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากเลยขอบพระคุณมาก หมอดีครับหมอดีสี่ศูนย์แปดแปดค่ะอาจารย์ใครใครแคปแล้วพิมพ์สี่ศูนย์แปดแปดมาจ้ะ ใครแคปแล้วพิมพ์สี่ศูนย์แปดแปดมาอาจารย์ให้ไปซื้อหมดนี่เลยเนี่ยเลขไม่เยอะเลขมีสี่คู่นี่สามตัวมีสามคู่ซื้อหมดนี่เลยแต่เน้นเน้นแปดสี่เยอะกว่าเพื่อนแต่ซื้อหมดนี่เลยนะซื้อหมดนี่เลยโอเคไหม ลูกศิษย์ อันนี้เลขบัญชีอาจารย์นะมีแค่บัญชีนะแคปไว้ก็ได้อะแคปเลขบัญชีไว้ด้วยก็ได้นะครับเนี่ย จะได้ไม่โดนหลอกบัญชีอาจารย์มีแค่ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สาม ห้า ห้า เจ็ด สองนะครับบจก.นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับกสิกรไทยนะนี่คือเลขบัญชีนะครับแคปไว้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องถามมานะ นะครับ โอเคไหม นะครับโอเคไหมนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นแค่แนวทางนะครับไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันทุกชนิด นะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีอย่าทำตามเด็ดขาดนะครับผมสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่นะไปซื้อลอตเตอรี่หน่อยนี่ศูนย์แปดสี่นี่จังหวะนี้แหละนะ จังหวะนี้เลย โอ้โหเสียนนท์ลากมาครับผม คนดูสามพันแล้วโอเคนะโอเคแล้วเนาะลูกศิษย์เนาะเป็นไง เออเขาเตะบอลอยู่โอ้โห นะเป็นไงใครบอกว่าหน้าใส นะครับเนี่ยหน้าสดนะไม่ได้ทาแป้งเลยนะครับอันนี้หน้าสดๆตัดผมมาใหม่ด้วย หน้าใสมาก เนี่ย เพิ่งไปทำมาครับเนี่ยมันสิวขึ้นเมื่อวาน สิวขึ้นนิดหน่อย เดี๋ยวอาจารย์จะได้ไปเตะบอลแล้วโหคนดูวันนี้เยอะขอบคุณครับ ดีใจ ดีใจนะวันนี้คนดูเยอะไม่ออกไปด้วย ได้แล้วเนาะหวยได้กันหมดทุกคนแล้วเนาะฮานอยก็ถูกขอบคุณครับผมชอบแบบนี้แหละ คือหวยเข้าแล้วผมอยากให้มาดูผมแบบนี้แหละผมจะได้มีกำลังใจทำหวยเพราะผมแจกหวยฟรี เออทำไมไม่ดูอาจาย์น๊อตตี้บ้างใช่ไหม อันนี้ให้หวยฟรีขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูหวยรัฐก็ได้แล้วรีบไปซื้อลอตเตอรี่นะซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ ส่วนฮานอยพรุ่งนี้เดี๋ยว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 ดูแนวทางให้ว่าพรุ่งนี้ตัวไหนมาดูไหมดูไหมดูฮานอยไหมเนาะเดี๋ยวจะไปเตะบอลแล้วดูฮานอยไหมพูดหน่อยดูฮานอยไหม วันนี้มันออกอะไรนะมันออกแปดเจ็ดสี่บอก แปดเจ็ดสี่สี่เจ็ด ฮานอยบ่ฮานอยพรุ่งนี้ก็จะมี มีสองมีสี่มีห้ามีห้ามีแปด ฮานอยพรุ่งนี้นี่มีสองครับ เนาะพรุ่งนี้น่าจะมีสอง